กฐินที่ธรรมกายมาทอด สามหมื่น วัดได้เกิดประโยชน์ทางพุทธศาสนาเป็นอย่างมากช่วยบำรุงวัดวาอารามปฏิสังขรณ์เป็นค่าน้ำค่าไฟตามวัดต่างๆที่จะได้ใช้ผลประโยชน์ในส่วนนี้บำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
หมู่คณะเราได้เป็นประธานเอกของหลายวัดมากเลย ก็เลยทำให้ได้ทราบจากท่านเจ้าอาวาสด้วยความที่มีข่าวทางโลกค่อนข้างเยอะ และพระพุทธศาสนาก็ได้รับการกระทบค่อนข้างรุนแรงทำให้พระพุทธศาสนาอ่อนแออย่างไม่เคยเป็นพอมีโครงการ สามหมื่น วัดทำให้คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยได้เป็นประธานเอกในหลาย ๆ ที่ การที่เราได้ไปนั่งตรงนั้น มันทำให้วัดท่านไม่ขาดประธานเอก ซึ่งปีนี้วัดธรรมราชเจริญผลก็ไม่ได้มีประธานเอก ลูกก็เลยโชคดีได้บุญใหญ่มาเป็นตัวแทนของหลวงพ่อได้มาเป็นประธานเอกของที่นี่มาทำหน้าที่ถวายถุงทองแทนหลวงพ่อมีลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสวัดนี้ได้ประวารณาไว้แล้วเป็นประธานเอกใหญ่ของพิธีกฐินในปีหน้า
ลูกศิษย์ของคณะวัดธรรมกายได้มาทอดกฐินที่วัดธรรมราชก็มีความอบอุ่นและก็มีความดีใจที่ได้มาเยี่ยมวัดชนบทมันก็อยู่กันด้วยกันดารความลำบากปัจจัยกฐินปีนี้ที่วัดธรรมกายได้มาก็จะเอาไปบำรุงปฏิสังขรณ์สิ่งที่มันผุพังไปแล้วก็เก็บไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดสืบต่อไป
โครงการ สามหมื่น วัดของหลวงพ่อไม่ใช่ช่วยแค่วัดใดวัดหนึ่ง แต่เป็นการช่วยวัดทั่วไทย และเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในพุทธบริษัทสี่แล้วทำให้เรารู้สึกว่าวัดของเราเราจะต้องดูแล แม้กระทั่งศิษยานุศิษย์ของวัดต่างๆพอเขาได้เห็นลูกศิษย์วัดธรรมกายไปเขาก็มีความอุ่นใจ และเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากให้พวกเราหมู่คณะของเราได้ไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่ามันคือสายสัมพันธ์ระหว่างวัดกับวัด เพราะฉะนั้นสุก็เลยมองว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้พระพุทธศาสนากลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งในวันที่ญาติโยมอาจจะเข้าวัดน้อยลง แต่เมื่อวัดเป็นกำลังใจให้กันและกัน มันก็จะทำให้พระพุทธศาสนากลับมาแข็งแรงทำให้เจ้าอาวาสแล้วก็พระอาจารย์ของวัดต่างๆก็ยังมีกำลังใจที่จะทำหน้าที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ โครงการกฐิน สามหมื่น วัดก็เป็นโครงการที่ได้เข้าร่วมตั้งแต่ปีแรก ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ไปหลายๆวัด เราก็เห็นทุกคนให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่น แล้วก็ความเมตตากับคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยอย่างเห็นได้ชัดแม้กระทั่งวันนี้เองมัคคทายกที่วัดก็ได้พูดชัดเจนเลยว่าหมู่คณะของวัดเราพอเห็นก็รู้เลยว่าเป็นคนมีศีลสมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโย เราได้ยินคำนี้เราก็โอ้โหมันแบบมันปลื้มปีติแล้วมันก็ภาคภูมิใจแม้กระทั่งเจ้าอาวาสเองท่านก็ได้บอกว่าขอให้หมู่คณะเรากลับมาอีกในปีหน้าก็อยากให้หลวงพ่อรู้ว่าหลายๆวัดทุกคนรอที่จะเห็นหมู่คณะของเรากลับไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆเป็นการรวมพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันหลายๆคนเขารู้สึกว่าการทำบุญครั้งนี้มันคือความยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนามันเป็นการทำบุญที่เรียกได้ว่าเป็นทานที่หาทำได้ยากเป็นบุญที่เฉพาะเจาะจงแล้วเป็นบุญกาลทานเรียกได้ว่าทำได้ ยากเป็นบุญอัศจรรย์แต่คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยทำได้สำเร็จโดยมีหลวงพ่อเป็นองค์ประธานของพวกเราเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนหลวงพ่อธัมมชโยที่ได้ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็ได้ไปฟังเจ้าอาวาสหลายๆวัดท่านได้ตั้งใจจริงๆที่จะกล่าวชื่นชมหลวงพ่อแล้วก็ได้กล่าวชื่นชมหมู่คณะของพวกเราเองว่ามีมารยาทที่ดีมีกิริยาที่งดงามแล้วก็มีหลักการปฏิบัติที่สวยงามแล้วก็เป็นที่ต้อนรับของทุกๆที่จริงๆค่ะ
อย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของเรานะจ๊ะ เพราะว่าเราทำเราได้บุญเป็นบ่อเกิดในความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราเองจ้าของเราเองนี่นะในเมื่อเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้จำกัดความตายไม่มีนิมิตหมายแค่นี้ก็ควรจะคิดออกกันแล้วว่าจะต้องรีบขวนขวายในการสั่งสมบุญบารมีเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาครอบครัวของลูกมาโดยตลอดแล้วก็โดยเฉพาะพระป๊าพระธนุชยาลักโขก็อยู่ในหูในตาของหลวงพ่อตลอดแม้กระทั่งตัวลูกเองก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อในหลายๆเรื่องก็อยากจะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่คอยเมตตาลูกลูกทุกๆคนคิดถึงหลวงพ่อมากๆเลยนะเจ้าคะขออาราธนาหลวงพ่ออยู่กับพวกเราเป็นนานๆได้ออกมานำพวกเราสร้างบุญสร้างบารมีในเร็ววันนี้ขอให้หลวงพ่อแข็งแรงปลอดกังวลสมปรารถนาในทุกสิ่งที่หลวงพ่อตั้งใจไว้เลยนะเจ้าคะแล้วก็ลูกขอตามติดแล้วก็ติดตามหลวงพ่อไปตลอดจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมนะเจ้าค่ะ
หลวงพ่อธัมมชโยเป็นบุคลากรที่ดีและมีคุณูปการต่อพระศาสนามีความยินดีที่ได้ร่วมในบวรพุทธศาสนากับหลวงพ่อธัมมชโยขอให้หลวงพ่อธัมมชโยจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญเพื่อจะได้บำรุงพุทธศาสนาให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป